พี่แอนต่อ
ได้ได้ได้
สวยเสมออ่านเลยเนาะ
ค่ะ
แป๊บนึง
โอ้
ไปต่อ
นะแม่เราต้อง
ยวันนั้น วันนั้นไปป่ะแจ็คกะลีนไปไม่ใช่เหรอ
ไป
อ๋อโอ้ว่าอะไร
เมาอยู่ข้างหน้าแม่
ไม่เข้าข้างในเลยนะอยู่แต่ข้างนอกหนุ่มๆเยอะ
ไปเลย
ผู้ชายเพียบเลยเนาะ
เออ
เอาเลยเนาะ
อ่าสามสองหนึ่งอ่ะพี่แอนค่ะคอลเลคชัน
พี่แอนคอลเลกชันของพี่แอนเป็นไงบ้างคะ
วันนี้
ค่ะวันนี้ก็เนี่ยค่ะมันจะ winter แล้วนะคะแล้วก็จะจะเป็นสไตล์ของโปโลที่จะเน้นความเท่แล้วก็เพิ่มความอบอุ่นในช่วงนี้ค่ะ
อืม เออ
ค่ะแล้วตอนนี้คือยิ่งมาเปิดที่นี่นะคะก็ช็อปใหญ่ขึ้น
ลูก อืม เออ
มีให้เลือกเยอะขึ้นก็เลยยิ่งทำให้เรามีตัวเลือกในการ
อืม
พี่แอนชอบไหมคะลุคแบบนี้แบบเท่
ชอบค่ะเท่ๆแล้วก็เป็นแนว sport sport หน่อยแบบว่า cool ๆสบาย
ปกติสื่อของทาง Ralph Lauren โปโลเขาจะเป็นแบบสีน้ำเงินสีอะไรอย่างงี้พี่แอนอย่างอันนี้ความพิเศษของเซตใหม่อ่ะ
ๆใช่พี่ คือจริงๆจริงๆสีน้ำเงินสีที่เป็น signature ของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเก็บไว้นะคะแต่หลักๆก็คืออย่างเงี้ยสีครีม
อืม อ่า
off-white อย่างเงี้ยก็ควรจะเก็บไว้ค่ะค่ะ
เออ ก็สามารถใช้ได้หลายโอกาสมากขึ้น
ใช้ได้ตลอดแล้วก็เป็นแบบคลาสสิกใช้ได้ทุกฤดูกาลค่ะ
อ่าช็อปใหญ่ขึ้นด้วยอ่ะพี่แอนฝากเชิญชวน
ค่ะ
ๆฝากหน่อยค่ะ
นิดนึงค่ะแม่
ก็ตอนนี้นะคะมามาเปิดที่ Central World นะคะซึ่งเป็น flagship store ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
เรียกว่าใหญ่มากๆในตอนนี้แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกหลากหลายมากลองมาดูกันนะคะแล้วก็ยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วง festive มีเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะโปโลเขาก็จะมีแบบลูกเล่นในการแบบออกแบบเสื้อให้ใส่แล้วก็เหมาะกับเทศกาลที่กำลังจะเฉลิมฉลองที่จะมาถึงค่ะ
อ่า
winter หน่อยๆแบบนี้เนาะ
ค่ะ ใช่มีความ winter แล้วไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอ้ใส่ตัวเดียวมันก็จะรู้สึกแบบเออมีความอุ่นแล้วก็มีกิมมิกน่ารักๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได เออ
ค่ะ
อ่ะพี่แอนไหนๆก็ถามตกลงหนึ่งล้านบาทจริงไหมคะ
อ่ะ งานแต่ง
อ๋อ
เออ
คิมแกล้งพี่
เจ้า ใครแกล้งนะคะ
คิมมันแกล้งพี่
อุ้ยแล้วพี่แอนไปยอมได้ไงอ่ะ
คือตอนไม่คือตอนนั้นน่ะออกกำลังกายกันเสร็จแล้วนางก็บ่นว่านางแบบว่าเนี่ยช่วงนี้แบบต้องลดความอ้วนอะไรเงี้ยว่าจะใส่ชุดเจ้าสาวจะได้พอดีพอดีแอนก็เลยบอกเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปเครียดกินกินไปเถอะเดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งเราก็คือเพื่อแกล้งให้กำลังใจนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็หลอกล่อนางก็บอกว่าพูดใหม่พูดใหม่เดี๋ยวนี้แล้วนางก็หยิบกล้องแล้วก็ให้พี่พูดใหม่
เออ เออเออ เออ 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 เออหลอกล่อหลอกล่อ เออ พี่แอนก็ทำให้
แล้วก็เอาพี่เอาไปประแฉลงไอจี
อะไรอย่างงี้พี่แกพี่แอนไม่กลัวว่ามันเป็นหลักฐานมัดตัวแล้วเราแบบเราเป็นผู้จัดด้วย
ใครจะให้ใครจะให้เหอะ
หลายคนรู้สึกว่าเป็นแอนทองประสม
เออนึกว่าพี่แอนจะทุ่มไง
ใครจะให้นางก็คงคิดว่าพี่แบบ super rich มากอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็โผล่ไปไม่ถูกเลย
เออ
หลายคนก็ตื่นเต้นว่า
ทีนี้
เออ
ค่าตัวคิมล่วงหน้าหรือเปล่าแล้ว
โอ้
เออ
ขอเรื่องใหม่
โหเออเนาะจ่ายไปก่อนแล้วให้ทำงานใช้คืนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็ได้หน้าไปแล้วว่าใส่ตั้งล้านหนึ่ง
ก็ได้เนาะ เออ แต่ขอพี่แอนนะไปขอซองใส่ด้วยไงประเด็น
ขออะไรนะ
ขอเป็นซองใส่ด้วยนะ
ตาย
ทองใส
ที่จะใส่ล้านหนึ่งจะใส่ซองใส่อ่ะเออ
ไม่ใส่ อ๋ออ๋อใส่สองใสเหรอ <laughs> โชว์เลยเนาะ ไม่ได้เราไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่สุดในงานเราต้องให้ผู้ใหญ่กว่านั้นเขาให้
เออ อ๋อ
เราเป็นเด็กน้อยเราก็ให้แบบว่าประมาณ แปดพัน หมื่นนึงอะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว
เออพี่แอน
แปดพัน หมื่นนึง
พี่แอนบอกจำบอกได้เลยเหรอคะ
บอก
เปล่า
บอกจำนวน
ตัวเลข
เปล่าค่ะพี่พูดเล่นเนี่ยเดี๋ยวก็เอาไปลงว่าท้ายสุดพี่ให้หมื่นหนึ่งอีก
ให้แปดพันอย่างเงี้ยเหรอ
ให้แปดพันอีกขาดสองพันอีก
เออ
ซึ่งซึ่งจริงๆก็คือให้มูลค่าสมน้ำสมเนื้อเนาะ
ค่ะ
ก็พี่ก็ว่าพี่เป็นของขวัญที่ที่พี่ เท่าที่แรงพี่จะ support ไหวอย่างนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็เป็นคนฐานะธรรมดาท่านหนึ่งอะไรเงี้ยก็ให้ตามฐานะที่
อ๋อ เออ
แต่พี่แอนตกใจไหมหลายคนฮือฮากับหนึ่งล้านบาทถ้าแอน
ธรรมดาของเรา
อืม
ผสมให้
ใช่คือพี่ไม่คิดว่ามันจะมีการพูดถึงขนาดนั้นเพราะลง story ด้วยไงแล้วนางก็เลอะเทอะมากวันนั้นน่ะ
อ่า
หน้าพี่ก็เยินมากว่าพี่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จถ้ารู้ว่าจะต้องไวรัลขนาดนี้พี่คงเตรียมตัวกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วพี่ถามว่าคุณคิมจะรับผิดชอบยังไงในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
เออ
อืม
มา
พี่ว่านางแบล็กเมลพี่นะ
อ๋อ
เออ
ดิสเครดิต
พี่เพิ่งมาคิดได้เออ discredit พี่เพราะรู้ว่าพี่ไม่ให้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
หรืออืม หรืออย่างนี้พี่แอนจะมีการฟ้องร้องกลับไหมเอาเงินกลับคืนมา
ก็ไม่แน่นะคะพี่รู้สึกมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าในๆจุดกำเนิดความรักครั้งนี้ก็อย่างที่เขาพูดในงานนะว่ามาจากพี่แอนนี่แหละ
เขาพูดเหรอ
เออ
ผู้จัดละครไงก็พูดบนเวทีพี่แอน
อืม
เชื่อไหมพี่ไม่ได้ยินอะไรบนเวทีเลยเพราะทุกคนแบบตะโกนกันเสียงดัง
เอาเหรอ
อ๋อ
มากอันนี้พี่ไม่รู้จริงว่าเขาพูดอะไรแต่ว่าได้ยินชื่อตัวเองแวบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้
ก็พี่แอ
เออ
พูดอะไร
นเรียกแล้วพี่แอนไม่ออกมานะ
เขาบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าแบบขอบคุณพี่แอนแบบว่าเล่นละครผู้จัด
เออ
อ๋อแล้วทำให้เจอกันอ่า
อ่
เออ
ทำให้เขาได้รู้จักกันในเรื่องนั้นตลอด
า
เออ
แปดเดือน
อืม พี่แอนไม่ได้อยู่ในแก๊งกลุ่มของภาพตัดใช่ไหมคะ
ภาพตัดที่ว่าสลบไปแล้วเหรอไม่มีไม่มี
เออมีไหม ไม่ได้อยู่ในแก๊งนั้นนะ
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในแก๊งนั้นค่ะค่ะ
อ๋อแค่เสียงงานในงานมันดังเฉย
ใช่เสียงมันดังมากแล้วมีแต่คนเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่จริงๆเราอยากได้ยินมากนะคะว่าเขาพูดอะไร
อ๋อ
แล้วพี่แอนรู้สึกไหมจากเคมีวันนั้นจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงเราคิดว่ามัน
เออ
คือเราเห็นตั้งแต่ตอนทำงานแล้วว่าว่าเขามีความเคมี
อืม
แล้วก็พอเขาชอบชอบกันเราก็เห็นตั้งแต่ day one น่ะจนมาถึงตอนนี้มันเหมือนเราค่อยๆซึมไปแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกหวือหวาแปลกใจอะไร
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละคู่เนี้ยเราเราชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอย่างสม่ำเสมอคือความเลียวของเขาสองคน
อืม อืม
คือเวลาเขาหึงกันเขาก็หึงเวลาเขารู้สึกรักกันเขาก็รัก
เออ
คือเขาจริงใจกับความรู้สึกตัวเองกันมากคู่เนี้ยเพราะฉะนั้นบนเวทีที่ทุกคนจะรู้สึกดีก็ตรงที่ว่าเขาปล่อยความเลียวของเขาอย่างแท้จริงมันไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรมันเลยน่ามองแล้วก็สดชื่นไปหมด
เออ อืม พี่แอนมีส่วนช่วยในการแบบว่า support หรือสนับสนุนคู่นี้บ้างไหมแบบเชียร์หรือเป็นที่ปรึกษาเป็นศิรานีตอนเขาทะเลาะกัน
ไม่ไม่ไม่ค่ะจริงๆพอแล้วทะเลาะกันไม่ค่อยมาอะไรแล้วเขาก็จะแค่เถียงเถียงกันต่อหน้าให้ได้ยินแล้วเราก็ <laughs> เราก็ทำเป็นแบบมดเป็นปลวกแบบไร้ความหมายไปตรงนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจเดี๋ยวเขาหายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาจะรักกันค่ะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ค่ะ
เออเออเออ เออ เออ
เหมือนพี่แอนเป็นตัดสายสะดือเขาทั้งคู่เลยแบบ
กรรมเทพ
ไม่รู้คือจริงๆเขาเจอกันมาก่อนด้วยเรื่องอื่นมั้งหรือเปล่าพี่จำไม่ได้จริงๆแต่ว่าแค่แค่มาเล่นคู่กัน
เออเออเออ ในของพี่แอน
ในเรื่องพี่อะไรอย่างเงี้ย
ในในสี่ขุนเขา
ในสี่ขุนเขาเขาเจอกันเป็นแบบ
อ่ะ
เป็นแก๊งแก๊ง
เขาน่าจะเขาเป็นแก๊งอยู่ในกลุ่ม
คู่กัน
อืม
เดียนพี่น้องกันแต่ว่าเขามาเล่นคู่กันเรื่องแรกกับพี่แต่พี่ยังไม่รู้สึกว่าเขาชอบกันหรอกจนมาวันปิดกล้องถึงได้กลิ่น
อ๋อ อ๋อ
แค่นั้นเอง
อ๋อไม่มีภาพมันมี
นี่
มันไม่เออมันมีมันมีกลิ่นเฉยๆแต่เราปักปำเขาไม่ได้เราแค่รู้สึกไปเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วอย่างนี้คิมเบอร์รี่เขา discredit พี่แอนทำให้ไปไวรัลพี่แอนมีอะไรจะแฉคิมเบอร์รี่ไหมคะตรงนี้
เฮ้ยพี่ไม่กล้าตอนนี้พี่ไม่กล้าเลยพี่กลัวไปหมดเลย <laughs> ไม่กล้าแฉอะไรเงี้ย
อ่ะหรือว่าถ้าเราแต่งเองเราจะเรียกเกินกว่าล้านไหม
เออ
คิมล่ะคิมรวยมากนะคะ
เออ
คิมรวยมากนะคะ
เออ
ค่ะก็คงต้องแบบพอสมควรแหละ
อ่าแสดงถ้าพี่แอนแต่ก็คือต้องสองล้าน
เออ
ใช่เพื่อเอาไว้ให้พี่ตอนเกษียณอะไรอย่างเงี้ย
สะเทือนใจ
<laughs> พวกนักแสดงพวกนี้ต้องให้ให้คืนพี่ไงเออ
เออ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ค่ะอา ถาม ถามอีกอันหนึ่ง กรณี
ค่ะ
ของพี่นุ้ยนะคะพี่แอน
อ่าเรื่องราวที่ผ่านมาตรงนั้นพี่แอน
อ๋อโอ้โหนี่มัน
เออ
ตั้งรับ
นี่มันผ่านไปสองปีแล้วนะยังจะถามอีกเหรอ
อุ๊ย นาน นาน นานไปแม่
นานไปเหรอ
ละครจบไปพักหนึ่งแล้วเออ
สองเดือนสองเดือนพอ
สองเดือนเหรอเออ
สองเดือน สองเดือน
อ่า
ค่ะ
อา เป็นยังไงบ้างคะพี่แอน
ณวันนี้มันรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาที่มันผ่านมาพี่แอน
มันก็ผ่านไปแล้วไงใช่ป่ะคะก็
อืม
ก็ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ต้องแบบเข้าใจอะไรมากขึ้นเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนมีนอยหรือเครียดไหมคะ ตอนที่โดนเยอะๆอืม
คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆตอนนั้นคือแอนรักและเอ็นดูนุ้ยมากแล้วเราก็แบบคือเขาเป็นพิธีกรรายการแอนมาตั้งสี่ห้าปีเนี่ยหรอคะเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรเราเห็นมันเป็นสคริปต์ที่แบบ
อืม เออ เออ เออ
พูดเรื่องเรื่องตรงนี้พอดีเราก็เลยอ่ะลองทำแบบโดนและไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อา ๆ
แต่พอเอาไปตัดเป็นคลิปแล้วแบบ
เออ
คนมองอีกมุมนึงมันก็ตีความว่าเหมือนพี่แบบไปแกล้งน้องอะไรเงี้ยเขาบางคนเขาดูเป็นตลกแต่บางคนเขาก็อาจจะแบบ
เออ ไม่ตลกด้วย
ไม่ตลกด้วยก็ได้อะไรเงี้ยแต่พี่ก็เออไม่ได้คิดในมุมนั้นเลยคือตอนทำเพราะเราไม่ได้คิดอะไรเราเอ็นดูเขาอะไรเงี้ย
เออ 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 แต่พี่นุ้ยเขาบอกว่า คุณแอน ทองประสม คือเป็นผู้หญิงคนแรกที่เอามือประทับบนฝ่าหน้าเขาเลยในชีวิตเขา
จริงเหรอคะ
เออ เขาบอกเป็นคนประเจิมให้เลย
ใช่ใช่ใช่มั้ง
แล้วตัวพี่นุ้ยเองแบบเป็นห่วงพี่แอนขนาดไหนครับได้มีการคุยกับ
<laughs> ก็เดี๋ยวมันนานละก็
ใช่มันนานแล้วครับแต่ว่าได้วันนั้นได้คุยกันไหมครับตอนย้อนย้อน
อ๋อมีแล้วแล้วหลังจากนั้นประมาณสองวันก็มาเจอกันที่รายการแอนนี่แหละที่แอนเพลสแล้วก็เดี๋ยวนะพยายามจะทบทวนแล้วเขาก็แม่หนูขอโทษหนูแบบเออ
อืม เออ ที่ไปลงคลิป อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ไม่ใช่เหมือนเขาแบบที่ที่ทำให้เหมือนแบบมันมีกระแสอะไรอย่างเงี้ยความหมายคือเขาพูดเขาพูดขำๆนะคะเพราะตอนนั้นมันยังไม่ได้มีอะไรเยอะมันแค่มีการแบบเล่นๆขำๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Drama อะฮะ อา เออ ค่ะ
แต่พอมันผ่านไปหลังจากนั้นอีก สามสี่ วันมันกลายเป็นแบบ
กระแสหนักขึ้น
มันมันถูกเปิดประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้เจอน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่น้อยใช่ไหมครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันโดนขุดเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลยอะพี่
ค่ะแต่ เออมันมันแค่งงแค่นั้นมากกว่าว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรทำไมมันไปตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะพี่แอ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
น Snap Snap ค่ะพี่แอนค่ะ กล้องนี้นะคะคุณแม่ หนึ่ง สอง โอเคจ้ะ พี่แอนคะ ข้างๆครับพี่แอน